ครับสวัสดีครับวันนี้ นะครับ อาจจะพามาดูแปลงข้าวโพด ทดลองครับ งอกดีครับ พอดีเมื่อวาน ฝนตกครับ ดินกำลังแห้ง เช้ามาดูครับงามเขียวๆ ปลูกอยู่ ตอนนี้อยู่10 วันแล้วครับ ปลูกตั้งแต่วันที่5วันนี้วันที่15นะครับ10 วัน เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สูงประมาณ10 เซนละ เขียวๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เดินมานะครับ มาเจอ ของดีไม่รู้อะไรนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เขาขุดคลองนะครับ ทำถนน นะครับมาเจอพอดี อยู่ในท้องร่องนะครับอยู่ใน นานะครับ ลึกจากนาประมาณ60 เซนนะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไร อ๋อ น่าจะเป็นของโบราณนะครับ ชามโบราณนะครับ ตัวชามน่าจะแตกตอนที่เขา มาขุดทำถนนนะครับ ของเก่านะครับเนี่ย สวยอยู่ครับ แจ้งว่าแต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นที่พักนะครับ ของคนสมัยก่อนนะครับ เจอหลายชิ้นครับแปลงนี้ ลักษณะเหมือนแหล่ง เจอแล้วครับนี่ ครับ ชิ้นใหญ่แล้วครับ คล้ายๆแหล่งเตาเผา นะครับช่วงที่เขาขุดใหม่ๆก็จะเจอเป็นก้อนๆลักษณะคล้าย ดินปั้นที่เขาทำเตาอบนะครับ ครับลองปลูกข้าวโพดดูครับปีแรก แถวนี้ยังไม่มีใครทำนะครับส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพด ปลูกไว้กิน กินเป็นฝักเนาะฝักต้มนะครับ นี่ก็เลยลองมาปลูกดู กระสอบละ700 กว่าบาทนะครับ50 โล อยู่ก็ตอนนี้ก็10 วันนะครับ นะครับพอดีมาเจอของดี ตรงนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ เดินท่อลงไปนู้นด้านล่างหน้าล่าง นะครับขุดสระ ทีแรกตั้งใจว่าจะขุดด้านบนนะครับ แต่เวลาเปิดน้ำออกช่วง หน้าเกี่ยวข้าวหรือหน้านาเนาะเวลาหว่านน้ำเยอะนะครับ ไม่มีทางน้ำออก ต้องเปิดทิ้งใส่นาล่างนะครับ นี่เลยตัดปัญหานะครับหน้าล่าง มีสระรองรับนะครับ ว่าหน้าล่างถ้าเปิดลงไปก็แฉะของเขานะครับเขาก็เดือดร้อน ก็เลยจากขุดข้างบนก็ ย้ายไปขุดข้างล่างอันนี้เดินท่อ นะครับยาวประมาณ300 เมตรนะครับ สายท่อ4 นิ้วนะครับ ต่อกับท่อ PVC 2 ครึ่ง เอาไว้รดต้นไม้นะครับ ครับเนี่ยครับ อันนี้ยังไม่ได้ มัดแผงนะครับ ดีชั่วคราว แต่ก่อนใส่3 ใบนะครับ3แผ่นเนาะ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มใหม่เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ 1,500 วัตต์ ก็ ท่อส่งน้ำก็สูงหน่อยเพราะว่าต้องดัน น้ำไปโน่นเลยครับ เกือบ300 เมตรแล้วครับ เดี๋ยวชิ้นส่วน เศษกระเบื้องเศษถ้วยนะครับแล้วก็ สนใจมาขอได้นะครับเผื่อไปทำเลขนะครับ นี่ครับมีลวดลาย นะครับด้านใน ด้านนอกนะครับ เจอหลายชิ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะแตก อาจจะแตกมาแต่ก่อนหรือว่า โดยรถไถเหยียบนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นคันไถเนาะมันก็จะไม่เท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ก็รถไถคันใหญ่ก็ เหยียบก็แตกนะครับ สนใจสอบถามนะครับอยากได้ไป นะครับ เอาไว้ขัดขัดถูๆทาแป้งนะครับ เนี่ยครับ เยอะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ดินจะเป็นดินแดงๆเหนียวๆนะครับเวลาเจอน้ำก็จะ ติดล้อเลยมันดินเหนียวลักษณะคล้ายๆดินเหนียวแต่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าดินอะไรครับ ดินร่วนดินเหนียวปน ดินเหนียวนะครับ ร่วนเหนียวปนกัน จะเหนียวก็ไม่เหนียวจะร่วนก็ไม่ร่วนนะครับ คงจะเป็นเตาเผาโบราณนะครับแหล่งเตาเผา ก็ แต่ก่อนก็ จะมีหน้าดินดำๆนะครับคลุมข้างบน ทีนี้ มันสูงเนาะก็ใช้แมคโครนะครับ ให้แมคโครเขามาลอกเอาหน้าดินไปแล้วก็ เนี่ยครับข้างล่างก็เจอ เนี่ยครับเจอชิ้นครับ ชิ้นนี้ใหญ่อยู่ครับ เป็นเศษมันเศษภาชนะหรือกำแพงเตาเผานะครับ นี่ครับปลูกข้าวโพด ทดลองครับ ข้างล่างนี่หว่านข้าวครับเขียวๆนี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับเนี่ยครับประมาณ10 ไร่นะครับน่าจะได้10 ไร่กว่าๆนะครับ6 บิ่งน้อยๆเพราะว่าน้ำไม่เสมอนะครับก็ คันเป็นบิ่งเล็กๆบิ่งหนึ่งก็ประมาณไร่กว่าๆ2 ไร่นะครับ มีอยู่8บิ่งนะครับ พอจะทำบิ่งยาวน้ำมันจะไม่ทั่วถึง เพราะว่า ด้านล่างก็ดันไปถมท้องร่องนะครับที่เขา ขุดขึ้นไปทำถนนนะครับ นี่ก็ทดลองปลูกปีแรกนะครับ ปกติช่วงนี้ก็ไม่ทำกันนะครับ ก็จะปล่อยที่ให้ว่างนะครับ นี่ทดลองดู แต่มันคงจะลำบากช่วงที่ข้าวตั้งท้องออกรวงนะครับช่วงนั้น ขี้เกียจไล่แต่นกนะครับ ต้องมานั่งไล่นกนะครับ ข้าวไม่ได้ไม่เป็นไรทดลองดูนะครับ ได้แต่ฟางก็เอานะครับเอาฟางไปให้วัวนะครับ ประมาณ10 กว่าไร่นะครับ ตัวนี้ ทำสองเที่ยวนะครับ สีบิ้งบนนี่ก็ อายุประมาณ3 อาทิตย์ส่วนด้านล่างสีบิ้งล่างก็ ยาวแล้วครับประมาณสัก คืบ2 คืบนะครับ ครบเดือนพอดีวันนี้นะครับ ทดลองนะครับทั้งข้าวโพดนะครับ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ ต้นข้าว ไม่ได้ข้าวก็เอาไปเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็เนี่ยครับ สนใจก็มาติดต่อนะครับวันนี้ก็ วันที่15เนาะ15 กุมภาพันธ์นะครับ สนใจก็ ติดต่อโดยด่วนนะครับพรุ่งนี้ก็16 17นะครับ เลขออก ครับวันนี้ก็มาสูบน้ำเข้านานะครับ ตัวที่ครบ1 เดือน นะครับตรงที่มีน้ำก็จะยาวๆหน่อยข้างบนก็สั้นๆหน่อยนะครับ เมื่อวานฝนตกก็ชุ่มฉ่ำ นะครับ เนี่ยครับ วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับเมื่อวานฝนตกเช้ามาก็ สลัวสลัวแต่ก็ยังไหล ใช้ได้ครับสำหรับปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับ วันนี้มาสูบน้ำเข้านา สระก็ประมาณ เกือบ2 ไร่รวมทั้ง นะครับ ขอบบ่อนะครับขอบสระ เพราะว่าไม่ได้เอาดินออก ยกดินจากบ่อนะครับขึ้นมานะครับ ข้าวไม่ได้ก็ขายฟางเอานะครับ เพราะว่าทำเดียวๆเลย10 กว่าไร่ นะครับ นกนี่ไม่ต้องพูดถึงมาแน่นอน เป็นการทดลองครับเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อนสมาชิกนาข้างๆ ถ้าเขาปลูกด้วยก็ เราจะพอได้กินนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เดี๋ยว ข้าวสูงโตมีเม็ดหรือนกกินยังไงก็เดี๋ยวจะฝากมาชมอีกนะครับ สวัสดีครับ